สองพันยี่สิบสี่ ปีทองของปีศาจแดง หลังเก็บ สาม แต้มถึงถิ่นวิลล่าปาร์ค สองประตูต่อหนึ่งในนัดล่าสุด จนทำให้อีริกเทนฮากมีสถิติขึ้นอันดับที่ หนึ่ง ชนะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหนือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกับการคุมทีมไปแล้ว เก้าสิบห้า นัด พาทีมกลับมาลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกครั้ง เรียกได้ว่าปีมังกรทองนี้ถูกโฉลกกับปีศาจแดง ก็เพราะนับตั้งแต่ที่ใช้ปฏิทินใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามไปแล้ว หก นัด สามารถที่จะชนะคู่แข่งได้ถึง ห้า นัด เสมอไปเพียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้น จากทีมที่ยิงไม่เยอะในปี สองพันยี่สิบสาม กลายเป็นทีมที่ยิงคู่แข่งได้ถึง สิบเจ็ด ประตูจาก หก นัดในปีนี้ นอกจากผลงานในเชิงบวกของกุนซือชาวดัตช์แล้ว สถิติส่วนตัวของลูกทีมก็หล่อเหลาไม่แพ้กัน ทั้งลาสมุส ฮอยลุนที่ยิงไปแล้ว ห้า ประตูติดต่อกันในเกมพรีเมียร์ลีกด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับ เจ็ด วัน โดยเป็นรองเพียงแค่นิโคล่า อเนลกา อดีตหัวหอกชาวฝรั่งเศสที่ทำได้ในวัย สิบเก้า ปี ตอนที่เล่นให้กับอาร์เซนอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเจ้าตัวมีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับตัวเอง ด้วยการยิงประตูในลีก หก เกมติดต่อกัน หากเขาสามารถทำประตูได้ในแมตช์หน้าที่พบกับลูตันทาวน์ โดยปัจจุบันมีเพียงโจวิลล็อก สตาร์ของนิวคาสเซิลที่ครองสถิติแข้งอายุน้อยที่สุด ที่ยิงประตู หก นัดติดต่อกันในเกมลีก ด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับ สองร้อยเจ็ดสิบสอง วัน สกอตต์ แม็กโทมิเน่ก็กลายเป็น super sub ชั้นดีของทีม โดย หก นัดหลังขึ้นปีใหม่ที่เจ้าตัวเป็นตัวสำรองลงสนามไปแล้ว ห้า นัด ทำไป สอง ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์ โดยมีส่วนในประตูของทีม สาม นัดติดต่อกันแล้ว ในส่วนของเกมรับ อังเดโอนาน่าเริ่มแสดงให้เห็นถึงฝีไม้ลายมือในการรักษาประตู โดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่ชนะแอสตันวิลล่า เจ้าตัวทำไปถึง แปด เซฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามไปทั้งหมด สี่ นัด ทีมเอาชนะได้ทุกนัด แถมมี หนึ่ง แอสซิสต์ในเกมล่าสุด อีกหนึ่งตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อนมานานอย่างเดียโก้ดาโลก็มีฟอร์มที่น่าประทับใจ โดยเจ้าตัวลงสนามไปแล้ว หก นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ คาซิมิโร่ลงสนาม สี่ นัด ทีมชนะทุกนัด แถมยังมี หนึ่ง แอสซิสต์กลบข่าวทีมจากซาอุดิอาระเบีย ที่ยื่นข้อเสนอซื้อตัว และความหวังคนใหม่กับคอบบี้ไมนู ได้กลายเป็นตัวหลักของทีม ด้วยการลงสนามเป็นตัวจริง หก นัดติดต่อกัน แถมยังทำประตูในนามชุดใหญ่ได้เป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย